Mm. Vad hände?
Hur det ser ut?
Ingenting.
Ja.
Men det måste varit en stor bit som. Jag känner det luktar lite nu.
Oj, det kanske var bränd på din motorn.
Mm.
ยูนิฟอร์มนี้ใส่เป็นอาทิตย์แล้วนะเนี่ยยูนิฟอร์มเนี้ย
Ska ha så mycket ska vi ha.
1 ลิตร โอเค ยังไม่ถึงอีกนิดนึง ตัวนี้เป็นสปริงโรลที่ไอม้วนไว้นะคะ ที่ไอทำไว้นานละตั้งแต่ช่วงน่าจะเป็นเดือนมิถุนายนนะคะแล้วไอก็ freeze ไว้นะคะ เดี๋ยวจะทอดไปทานที่ทำงานค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าค่ะ สภาพของคนเพิ่งตื่นนอนนะคะ ตายังตุยๆอยู่เลย ดื่มน้ำอุ่นไปแล้วแก้วหนึ่งยังไม่ได้กาแฟเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำกาแฟก่อนเนาะ วันนี้ไม่เอากาแฟกรองนะคะ วันนี้เราจะทำกาแฟเนสเปรสโซ่ค่ะ เอาตัว
Jag har kokat kaffe nu, vet du.
อ๋อ ดูยุดเดียอุ้ยทุกคนไม่ทันแล้ว
Ja. Ja.
พี่ขุนบอกว่าเขาต้มกาแฟไว้รอไอแล้วจ้า งั้นก็เอาตัวนี้เก็บนะคะ แต่กาแฟที่พี่ขุนต้มไว้รออ่ะ เครื่องมันปิดไปแล้วนะคะไอก็จะสตาร์ทใหม่ให้มันอุ่นก่อนเนาะ เป็นอะไรที่แบบ discipline ดีมาก ต้องให้ได้1 ลิตร 1 ลิตรต่อวัน ไปจะทอดสปริงโรลก่อน เมื่อวานนี้ไอทำข้าวผัด เมื่อวานทำข้าวผัดไส้กรอกแล้วก็กุนเชียงผสมกัน ก็แล้วเอาไปกล่องใหญ่ก็เลยแบ่งนะคะ ทุกคนแบ่งกินแล้วก็มันเหลืออยู่ที่ทำงานอีก แต่ว่ากลัวไม่อิ่มก็เลยจะทอดสปริงโรลไปเพิ่ม <laughs> นะคะ เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วค่อยจะไปอาบน้ำค่ะ ไหลเข้างาน 11 โมงวันนี้นะคะ ก็ประมาณ 10 โมงครึ่งออกจากบ้านนะคะ ก็มีเวลาอยู่นะคะ ครัวก็จะรกมากนะคะ ขุนทำแบบนี้ก็จะได้กากของผักนะคะ แล้วก็ล้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันเยอะงานเยอะมาก แล้วก็พี่ขุนก็ยังมีวิธีการบำบัดตัวเองนะคะ ก็จะมีดื่มอะไร ผสมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงโต๊ะในครัวนู้นนะคะทุกคน ในคลิปเนี่ยหลายคนอาจจะเห็นว่ามันรกมันนู่นเพราะว่าไม่สามารถที่จะตามเก็บได้นะคะเพราะวันหนึ่งเนี่ยพี่ขุนเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแบบเนี้ยนะคะเพราะว่าออฟฟิศก็อยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นไอก็จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แหละแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแขกมาทานข้าวที่บ้านไอก็จะขอร้องให้เขาเก็บให้มันเป็นระเบียบนิดนึง Tandrik
Ja.
โอ๊ย มันติดกันเป็นแผง ทอดไปสักประมาณ6 อันก็พอทุกคน นี่ อันนี้พี่ขุนไม่กินไก่นะคะ ไม่ต้องทำเผื่อช่วงนี้ นางก็จะกินอาหารแบบ เน้นโปรตีนเป็นหลัก โปรตีน แข็งป๊อก แน่นอนว่า น้ำแข็งต้องกระเด็นชัวร์ทุกคน เฮ้ย เอ้ย มันเป็นน้ำแข็งไง ก็ต้องยอม เชียร์ค่ะ Har du kollat om det är minusgrader idag?
Det är +5.
+5.
Ja.
วันนี้พี่ขุนบอกบวก5 องศา แต่ความรู้สึก เหมือนแบบประมาณ0 องศา ไอ้ กระเด็นแรงมาก ทุกคนจ๋ากาแฟถ้วยที่2ก่อนจะออกไปทำงานนะคะ ตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้วไอ้ว่าจะออก 10 โมงครึ่ง ทุกคนรู้ไหมว่าไอ้ทำอะไร ทำไมไอจะสาย นาฬิกานะคะ 10 โมง 10 นาที 10 โมง 10 นาทีแล้ว แล้วบอกว่าจะออกจากบ้าน 10 โมงครึ่งตอนนี้ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนะคะ คืออยากลองเสี่ยงโชคนะคะ ก็แบบไปดูดวงออนไลน์มาไง แบบดูใน YouTube นั่นแหละ ทุกคนไม่ได้แบบว่าโทรไปหาหมอดูอะไรปกติก็คือจะดูแบบผ่านๆเป็นคนแบบไม่ได้อินมากกับเรื่องดวงนะคะ แต่ปีนี้มันแปลกๆทุกคนมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะก็เลยแบบเข้าไปฟังนะคะหรือว่าเราจะลองเสี่ยงโชคดูนะคะ เพราะว่ามีหลายๆสำนักเขาก็ทำนายมาว่ามันอาจจะมีแบบมีโชคมีลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเข้าไปซื้อลอตเตอรี่ plus เป็นครั้งแรกค่ะทุกคน มันต้องเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกในไลน์ใช่ไหมในไลน์กลุ่ม แล้วก็สั่งซื้อนะคะ ไปเลือกลอตเตอรี่ที่เป็นลอตเตอรี่ชุดนะคะ พอดีว่าใกล้จะถึงวันเกิดคุณพ่อไอแล้วไงไอก็เลยจะซื้อวันเกิดแล้วก็อายุของพ่อ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ซื้อลอตเตอรี่ผ่านลอตเตอรี่ plus นะคะ สัญลักษณ์มันจะเป็นนกใช่ไหมทุกคนนก plus อะไรอย่างเงี้ยแหละ กล้วยหอมอเมริกาใต้ ความหอมจะไม่เท่ากล้วยหอมไทยค่ะทุกคน ถ้าเราทานกล้วยหอมของประเทศไทยอ่ะกลิ่นหอมจะมีความแรงกว่านี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ความหอมไม่เท่ากล้วยไทยค่ะขนาดพวกผักอะเนาะ ผักหอม โหระพาอะไรที่ปลูกที่เมืองไทยนำเข้ามา กลิ่นยังมีความหอมความฉุนกว่าผักของไทยที่ปลูกในสวีเดนค่ะ แต่ว่ากล้วยนี่ปลูกในสวีเดนไม่ได้นะทุกคน คือปลูกได้อะได้ แต่มันจะไม่ให้ผลผลิตค่ะ มันจะไม่ติดผล ก็เลยต้องนำเข้ากล้วย ถ้าหากว่าสถิติยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ จากความรู้เก่าที่เคยเช็ค ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่นำเข้ากล้วยหอมมากที่สุดในโลก อันนี้จากสถิติตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้วนะ ไอก็ยังไม่ได้เข้าไปเช็คตัวเลขนะคะ ณ ปัจจุบันอันนี้เป็นข้อมูลเก่านะคะทุกคน อาหารเช้าไอก็จะมีกล้วยหอมกับไข่ต้มนะคะ ก่อนไปทำงานก็จะประมาณนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนจะมีความสุขแบบพอดี ไม่แข็ง บางครั้งในคลิปไอเนาะไอจะชอบพูดเรื่องการเงิน การเก็บออม เรื่องตัวเลขเรื่องสถิติ ไอเพิ่งจะมานั่งสังเกตตัวเองนะในคลิปของตัวเองที่ทำไป มันพูดออกไปโดยอัตโนมัติโดย ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรอะทุกคน แต่ถ้านั่งวิเคราะห์ไปก็เหมือนตัวเองเรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์ แล้วตัวเองเป็นคนชอบตัวเลขชอบสถิติ อยู่ที่ทำงานก็คำนวณอะไรคร่าวๆเองนะทำสถิติเองอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นคนชอบอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาทำคลิปก็จะพูดอะไรแนวๆนี้ <laughs> ทุกคนเนาะ บางคนก็อาจฟังแล้วก็เบื่อๆแบบเหมือนมีวิชาการแทรกอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าเป็นวิชาการอะไรนะ แต่มันพูดไปด้วยความแบบ ความเคยชิน ความแบบที่มันติดมันฝังอยู่อะทุกคน อยากกินไข่เป็ดเนาะ ที่นี่มีแต่ไข่ไก่ ถ้าจะกินไข่เป็ดก็มีอยู่หรอกค่ะ แต่ว่ามันต้องไปนอกเมืองชานเมืองตรงชนบท ต้องไปติดต่อขอซื้อกับคนที่เขาเลี้ยงเป็ดจริงๆไอชอบกินไข่ขาว ร้อน ไอว่าพี่ขุนลืมโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ ไอว่านางลืมเลยนะ นางเอาโทรศัพท์แนบไว้กับ ติดฝาเลยค่ะทุกคน ลืมเฉย วันนี้วันอาทิตย์นะคะที่ไอทำคลิปเดี๋ยวไอจะออกไปทำงานแล้วค่ะ ไอเข้างาน 11 โมงแล้วก็ทำงานจนห้างปิดเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์ห้างปิด 1 ทุ่มนะคะทุกคน เมื่อวานไอเลิก 1 ทุ่ม 15 นะคะ ปิดแคชเชียร์ แต่ตอนที่ไอกลับอ่ะยังมีลูกค้าเหลืออยู่ยังจ่ายเงินไม่เสร็จ แต่เมื่อวานตอนที่ไอกลับมันจะมีน้องคนนึงเลิกงานทุ่มครึ่งเขายืนรออยู่นะคะไอก็เลยช่วยเขาแบบ ปิดแคชเชียร์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไอก็รีบวิ่งกลับไปเอาพวกกล่องข้าวของไอนะคะแล้วก็เดินออกมาราวๆประมาณ 19.16 น. 17 น. บางทีอ่ะไออ่ะเลิกงานช้า5 นาทีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกให้ไอนะเขียน OT เพิ่มได้อย่างเงี้ยไอก็ไม่เอาเพราะว่าไอเคยแบบมีบางครั้งอ่ะเราเดินออกไปจากพื้นที่การทำงานอ่ะ5 นาทีก็มีนะคะแบบนานๆเราจะทำแบบนั้นทีก็คือแล้วแต่หัวหน้างานว่าเขาจะใจดีให้เราออกไปไหมมีบางวันที่แบบ ลูกค้าไม่เยอะ นะคะแล้วก็ปิดแคชเชียร์ได้เร็วอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรต้องทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามที่จะช่วยจัดเก็บทำความสะอาดในบริเวณแคชเชียร์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อดึงเวลาให้มันถึงกับ ตรงที่เราจะต้องเลิกงานจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็เหมือนแบบเกรงใจบริษัทด้วยนะคะเพราะว่าเงินเล็กๆน้อยๆ5 นาที5 นาที แล้วละหลายคนนะคะ แล้วก็บ่อยๆแบบเนี้ยมันก็กลายเป็นก้อนเงินก้อนหนึ่งนะคะเพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้มีการให้ต่อบัตรเข้าออกแล้วทุกอย่างจะเป็นออโต้ตามตารางงานที่เราได้รับมาทุกๆ6 เดือนตารางงานจะถูก เซฟไว้ในระบบในแอปพลิเคชันนะคะว่าไอเนี่ยเข้างานวันนี้ 11 โมงเลิก 1 ทุ่มนะคะเขา ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เราแบบเอาบัตรพนักงานไปรูดไปอะไรไม่จำเป็นนะคะเพียงแต่เราต้องเข้าไป approve การทำงานของเราในวันนั้นๆนะคะอาจจะเข้าไปในระบบในแอปพลิเคชันอาจจะเป็น 2-3 วันที หรือว่าอาทิตย์ละ1วันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนต้อง approve วันที่เราทำงานมาทั้งหมดนะคะ พอเรา approve เสร็จมันก็จะเด้งไปหาหัวหน้าของเราที่เป็นหัวหน้าโดยตรง หัวหน้าโดยตรงตรวจสอบแล้วนะคะทำการ approve แล้วก็จะส่งไปที่แผนกฝ่ายบุคคลนะคะ HR ของบริษัท HR นะคะของบริษัท ทำการ approve นะคะทำการอนุมัตินะคะเขา approve ก็คืออนุมัตินะคะอนุมัติแล้วก็พอสิ้นเดือนปุ๊บเขาก็จะมีวันหนึ่งที่ทุกอย่าง Data ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างส่งไปที่ HR ส่วนกลางก็คือเป็น Head Office นะคะอีกจังหวัดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นระบบแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำงานที่นี่ค่อนข้างดีตรงที่ว่าเขาให้ความเชื่อใจพนักงานนะคะว่าเราจะไม่มีทางแบบ ฉ้อฉลฉ้อโกงบริษัทนะคะแบบกินเวลาหรือมาสายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองสมมติ ถ้าวันนี้ไอเข้างาน 11 โมงแต่ไอไปสาย 11 โมงแล้วยังไม่ถึงใช่ไหมคะไอก็ต้องเข้าไปทำการแก้ไขในระบบนะคะว่าวันนี้ไอเข้าสายนะคะ5นาที 10 นาทีอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราต้องซื่อสัตย์เพราะว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะมาคอยจำได้ว่าวันนี้ไอมาสาย 5 นาที 10 นาทีอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนั่นแหละไอคิดนะความซื่อสัตย์อ่ะ มันเป็นพื้นฐาน ที่ดีมากๆเลยเป็น mindset ที่ดี ในการทำงานไม่ว่าเราจะทำตำแหน่งอะไรทำที่ไหนนะคะทุกคนมันมีความสำคัญมากจริงๆนะคะอาจจะเป็น คุณสมบัติอันดับที่หนึ่งเลยนะที่พนักงานทุกคนจะต้องมีนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในเลเวลไหนคือความซื่อสัตย์ <laughs> ซื่อสัตย์สุจริตไอไปแล้วนะทุกคนนะคะขออนุญาตโอ้ย ขออนุญาตมีเวลาแปรงฟัน5นาทีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย